ต้อนรับนายกใหม่ด้วยภาพดังต่อไปนี้ครับ
ค่ะ
เอาขึ้นจอเลย เคยเห็นไหมครับครอบครัวคุณเศรษฐา ทวีสินเห็นแบบเต็มๆครบๆนะครับ ครบไม่ครบผมไม่ทราบ
ไม่ครบค่ะลูกชาย2คนไม่อยู่ค่ะอยู่แต่ลูกสาวคนเล็กค่ะ
ลูกชายสองคนเรียนอยู่ต่างประเทศ
ใช่แล้วก็ทำงานอยู่ต่างประเทศนะคะ
ทำงานอยู่ต่างประเทศทั้งเรียนทั้งทำงานอยู่ต่างประเทศ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกสาวคนนี้
น้องนุบน้องนุบ
ขวามือสุดน้องนุก เป็นลูกสาวคนเดียว
นุบ เป็นลูกสาวคนเดียวค่ะมีลูก3คนลูกชาย2แล้วก็ลูกสาวคนเล็กค่ะน้องนุบค่ะชนันดาทวีสิน
แต่ว่าสังคมไม่ค่อยได้เห็นภาพอยู่กันครบๆแบบนี้สักเท่าไหร่
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ละคนอาจจะเป็นเซเลบเป็นตัวตึงในแวดวงไฮโซอะไรก็แล้วแต่ แต่ อยู่กันแบบครบๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เห็นหรอก
ใช่
ถูกไหมฮะ มีคนแซวภาพนี้ครบจริงหรือ ไม่เอาไม่พูดไม่ยุ่ง
ยังไม่ครบเนี่ย
ไม่เกี่ยว เขาบอกไม่เกี่ยว
<laughs>
ไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวอ่ะโอเค
เป็นแพทย์หญิงพักพิไล
ซ้ายมือสุด คุณหมอ
แพทย์หญิงพักพิไลค่ะหรือคุณหมออ้อมค่ะเป็นหมอทางด้านความงามแล้วก็ดูแลด้านการชะลอวัยเป็นคนที่รักสุขภาพนะใครติดตามนะรู้จักหมออ้อมจะรู้เขามาแนะนำเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ
โอเค
แล้วก็เป็นคนชอบออกกำลังกาย
ครับ ครับขวามือสุดเป็นลูกสาวสุดที่เลิฟของคุณเศรษฐาฟังมาว่า
ลูกสาวคนเดียว
นาทีที่ตัดสินใจเข้าสู่การเมือง ความมั่งคั่งทั้งหลายทั้งปวง
นี่เลย
ถ่ายโอน
ถ่ายโอนไปที่น้องนุ๊บ
ไปอยู่ในชื่อของน้องนุกซึ่งบรรลุนิติภาวะละ
ใช่แล้ว
การเอาความมั่งคั่งไปฝากไว้กับลูกๆที่บรรลุนิติภาวะละ
หุ้น
มันเป็นวิธีการ ที่ปลอดภัยที่สุดในทางกฎหมาย
ค่ะ
ในการยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สิน ไม่ต้องแจกแจงใช่ไหมครับ
ค่ะก็บรรลุนิติภาวะแล้วอะ
ถูกต้อง
จบแล้วอะทำงานแล้วอะ
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ถ้าเห็น ภาพใน action ยืนอยู่ด้วยกันนะ จะพบว่าคุณหมอ พักพิไล
พักพิไร
สูงแค่ ไหล่ของคุณเศรษฐาเท่านั้นเอง
อืม
เห็นแล้วก็ขำๆนะโอเครับทราบกันตามนี้พอละภาพเต็มๆครอบครัวของคุณเศรษฐา ต้อนรับนายกใหม่ด้วยภาพเต็มครอบครัวของนายกใหม่ก็แล้วกันนะครับ จบ